สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 118 กันแล้วนะฮะสำหรับตัวละครในวันนี้นะครับผมนะก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าฟูรินั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นน้องกระแตกระรอกหนูตัวสักอย่างเลย <laughs> ตัวละครตัวนี้นะผมนะก็เป็นตัวละครตำแหน่ง assassin นะผมนะแล้วก็เป็นตัวละครซามูไรด้วยนะผมนะเป็นตัว fighter ด้วยอีกแล้วเหรอจากที่ลองไปเล่นมานี่มันไม่ fighter เลยนะ <laughs> เลนที่แนะนำสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัว top lane นะผมนะแล้วก็เลนป่านะครับอันนี้นะฮะซึ่งผมลองเอาตัวละครตัวนี้ไปเล่น2ตาดูแล้วนะครับนะแม่งไม่รอดอะ <laughs> ตัวละครฟูรี่เนี่ยผมเคยเจอคนที่เขาแบบว่าเล่นเป็นๆนะผมนะมัน combo แรงมากเลยนะครับอันนี้นะฮะแต่ว่าตอนผมไปเล่นเนี่ยคือแบบว่ามันไม่แรงอย่างนั้นเลยนะฮะไม่รู้ว่ามัน combo ยังไงเหมือนกันนะครับอันนี้นะฮะแต่ว่า2ตาก่อนนั้นผมลองเอาไปเล่นป่าดูนะผมนะแต่ว่าตานี้ผมอยากลองเอาไปเล่น top lane นะผมนะเพราะว่าอย่างน้อยถ้าได้เล่นกับคนน่ะมันยังพอจะแบบว่าจับเคล็ดฝึกฝีมืออะไรได้อยู่ไงนะฮะแต่ว่าแม่งอยู่ป่าแล้วแม่งคุยแต่กับ creep ป่านะครับนี่นะแล้วแม่งคุยไม่รู้เรื่องอะ <laughs> คือเล่นป่าไม่เป็นอะแล้วก็คือแบบว่าต้องหาจังหวะ gank ก็หาจังหวะ gank ไม่เป็นไงนะฮะคุณผู้ชมหาจังหวะ gank ไม่เป็นปุ๊บแม่งตัวละครแม่งเสือกเล่นไม่เป็นด้วยเงี้ยโอ้โหสรุปแล้วก็คือนั่นแหละนะฮะเล่นมั่วนะฮะไม่ได้ตามยถากรรมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าตานี้ไม่เสียหลายอะไรผมขอเอาไป top lane ได้หรือไม่ ฟูริฟูริฟูริแบบว่า top lane top lane ได้หรือไม่อันนี้ขอ top lane ได้ไหมเพื่อน <laughs> ขอ top lane ได้ไหมจับเราเป็นฟูริ top lane เลยเดี๋ยวก่อนนะฟูริ top lane เขาต้องเอาอะไรไปเอา ignite ไปนี่หว่านะฮะไม่เอา teleport ไปนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเอา ignite ไปแล้วกันรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะต้องหวังเพื่อนๆแล้วเอ้ยเอาอิบารากิมาเพื่อนถูกต้องแล้วเนี้ยโอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครตัวกลางเป็นอุ๊ยน้องชิโร่โดจิวานี้ลูกสาวโอ้โหแล้วผมเจออิบารากิหรือนี่เจออะไรไม่เจอแม่งเจออิบารากิว่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> คือแบบว่าน้ำเสียงไม่สู้กับใครแล้วอะเฮ้ยเราฝั่งเราตี้3คนตานี้ถ้าเกิดว่าเราแจกหรืออะไรเกิดขึ้นแล้วก็กูโดนถมถุยแน่นอนเพื่อนๆช่วยอ่อนโยนกับคนเพิ่งหัดเล่นได้ไหมอันเนี้ยโอ้โหแล้วป่าฝั่งนู้นก็เป็นเซโชมารูด้วยนะเนี่ยเซโชมารูนี่ก็ร้ายกาจใช่เล่นนะฮะยังไงดีวะเนี่ยสภาพตอนนี้เหมือนถอดใจไปแล้ว <laughs> ไหนอิบารากิมันอยู่ไหนวะผมว่ามันน่าจะมาดักแล้วล่ะแต่ว่ามันทำเป็นแบบว่าไม่ออกมาจากเลนนะฮะนี้เอ้ยเราอย่าเพิ่งไปตี creep ดีกว่าวะให้ creep มันมาแบบว่าไหลมาหน้าบ้านเราดีกว่าแต่ไม่ทันแล้วตีไปแล้วพูดทำไมเนี่ยเฮ้ยอิบารากิมันหายไปไหนเฮ้ยมันอยู่นี่ไอ้หมอนี่เดี๋ยวก่อนนะอย่าเชียวเฮ้ยทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวก็โดนลูดเขาให้หรอกนี่เนี่ยเอ้ยทำไมมันไม่ทำอะไรเราเลยวะเฮ้ยเขาอาจจะปล่อยไก่ให้ก่อนนะครับนี่นะอาจจะแบบว่าอ่อนโยนให้ก่อนแบบว่าอุ้ยเราเล่นไม่เป็นอย่ามาทำร้ายเราเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าถึงเวลาที่แบบว่าเขา skill ครบปุ๊บแล้วก็แบบว่าโดนจวบจ้าไปเลยเขาเวล2แล้วด้วย เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะโอ้โหแม่ง damage คนละเรื่องกันเลยโอ้ <laughs> มึงยังไงวะฮะฮะฮะอุ้ยแม่งเจ็บชิบหายเลยอิบารากิฝั่งนู้นเขาก็เอาอันนี้มานะฮะเอา ignite มาเหมือนกันนะครับอันนี้เฮ้ยแต่อิบารากิเราได้ first blood ไปแล้วอันนี้ เฮ้ยยังไงเพื่อน เฮ้ยเชี่ยแล้วเฮ้ยเซชูมารุอย่าไม่เตะคือเด้ <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้วเดี๋ยวก่อนทำไมเซชูมารุมันมีแบบวุบวับวุบวับวุบวับอย่างนั้นด้วยวะคืออะไรอะ นี่แน่เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่านะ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 จะกำหมัดทำไมอะกำหมัดทำไมอะเฮ้ยกำหมัดทำไมอะเพื่อน ชึบชึบชึบเฮ้ยเชี่ยได้เหอะได้เหอะ โอ้ยตายตาย แต่เราก็ตายคือกันโอ้โหแม่งไอเซชูมารุแม่งมันยังอยู่ว่ะแม่งเอ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ได้ฆ่าก่อนนะครับนี่นะฮะเฮ้ยเอาว่ะอิบรากิฝั่งนู้นเหมือนจะออกของแท้งนะผมนะส่วนอิบรากิฝั่งเรานั้นออกของ damage ว่ะเอาว่ะวัดกันไปเลยดีกว่านะครับนะอันนี้ว่าเซตไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับอันนี้ เดี๋ยวก็ลูดเขาให้นี่แน่วางคีไปชึบ skill ต่อเนื่องต่อเนื่องไม่พักไม่พักลูด ขอโทษขอโทษครับ กูแม่งเอ้ยกูจะมาขายขำอีกแล้วใช่ไหมอันนี้ นี่แน่วางระเบิดซะ โอ้ย skill 2เราได้เลือดด้วยนี่หว่านะครับอันนี้เพื่อนระวังแล้วเลนเราหายไปไหนก็ไม่รู้อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนแล้วการเฮ้ยเสชมรูมันอยู่ล่างนะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยชึบยังไงฟึบบับชึบชึบนี่ต่อไปนะฮะนี้นี่ combo แบบต่อเนื่องเฮ้ยมัน combo อย่างนี้ได้ด้วยนะฮะนี้ทำให้แบบว่าศัตรูแบบไม่ได้เดินไม่ได้ขยับเอาว่ะกูเริ่มมาแล้วนะฮะสองตาก่อนหน้านั้นกูคุยกับ creep ไงเนี่ยกูคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> มาฝึกกับคนนี่มันยังพอได้แบบว่ารับรู้หน่อยนะครับว่าแบบว่ามัน combo ยังไงมันถึงจะได้ผลที่สุดนะครับอันนี้ถึงจะมั่วก็ตามแล้วก่อนยังไงดีวะ slow ทำได้แค่นั้นอะ <laughs> แม่งเอ้ยทำไงดีเฮ้ยเสร็จชมรูมันก็หายไปแล้วนะเนี่ยนะฮะถ้าเราใส่สุดเราสู้ได้ป่าวะลองดูแล้วกันนะฮะนี้ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบเอ้ยได้เว้ย <laughs> เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้อิบารากิเหมือนจะ combo ผิดหรือเปล่านะฮะเหมือนจะมั่วนิดนึงนะเมื่อกี้เหมือนจะหนีได้แล้วแล้วก็เดินมาหาเราเฉยเลยนะฮะเนี้ยเหมือนจะกดผิดหรืออะไรหรือเปล่านะฮะเมื่อกี้เอาไม่รู้ว่าเราก็เล่นๆไปก่อนนะครับนี่นะตี creep ไปก่อนทำผลประโยชน์สร้างความเสียหาย ยังไงดีวะยังไงดีวะมันเล่นในบ้านนะดีนะฮะผมกลัวผมห้อยตะขอไปแล้วแล้วแบบว่าไปโดนมันในบ้านนะครับนี่นะโดนมันจับยกบีบคออีกแม่ง <laughs> ยิ่งเป็นกระเตตัวน้อยๆอยู่อันนี้นะฮะ เฮ้ยชึบชึบ ชึบ ชึบชึบโอ้ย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 ชึบชึบเยอะชึบเยอะมากนี่แน่ชึบชึบเย่ <laughs> โอ้ยอิบารากิฟังเรามาแก๊งด้วยขอบคุณครับได้ผลงานมาได้ผลงานมาตานี้นะฮะ มันต้องอย่างนี้ดิว่าจริงๆเราไม่ถนัดป่าเราก็ไม่ต้องฝืนไปเล่นป่าก็ได้นี่หว่านะฮะเนี้ยมาเล่นเลน top ก็ได้นะฮะถึงเลน top ก็จะไม่ถนัดเหมือนกันก็เถอะกูถนัดเลนไหนบ้างเนี่ยเฮ้ยแต่เสร็จโชมารูมานะเฮ้ยเสร็จโชมารูมาโดนอิบารากิเล่นต่ออันนี้โดนกูด้วยหรือเปล่าอ้าวไม่โดนมันตายไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนละกันนะครับอันนี้นะเพราะว่า mana เราใกล้หมดผมกลัวแบบว่าเราบึ๊บบับอิบารากิฝั่งบนแล้วแบบว่าเขาเรียกไงเราไม่มี mana เล่นนะครับนี่นะเว้ยตอนนี้ทีมเราได้ว่ะทีมเราได้แบบว่าค่อนข้างจะทุกเลนเลยป่ะเนี่ยเลนล่างก็ได้นะครับอันนี้นะฮะเอ้ยอิบารากิเราเล่นดีนะเนี่ยนะฮะอิบารากิฝั่งเราเล่นดีนะฮะอิบารากิป่าเอาจริงๆผมก็พอ skill ตอดมันได้นะผมนะพอ skill เล่นกับมันได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้งัดสู้กันตรงๆอ่ะสู้ไม่ได้นะครับเนี่ยนะจะต้องเล่นเชิงกับมันนิดนึงเอาไงดีวะมันอยู่ในบ้านด้วยดี เชิบ เชิบยังไงดีวะเฮ้ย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 ยังไงยังไง เชิบเชิบเชิบเอ้ยสุดยอดน้องอันนี้อุ้ยน้องชิโร่มุโจแม่งเอาจนได้นะฮะเนี้ยเยี่ยมยอดจัดเลยว่ะโอ้โหเราก็ได้ป้อมด้วยนะฮะนี้สุดยอดไปเลยว่ะอุ้ยทีมเราเล่นเป็นว่ะมาแก๊งด้วยนะเนี้ยโคตรแบบว่าปลาบปลื้มหัวใจสุดๆกลับบ้านละฮะเดี๋ยวเราไปช่วยเลนล่างต่อนะครับอันนี้นะฮะไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าแต่เลนล่างมันจะประสบปัญหานิดนึงนะฮะ carry ฝั่งนู้นเป็นใครอะฟุตกุจิจังด้วยว่ะ โอ้ยนี่มันมากันเยอะเลยเฮ้ยเชี่ยมันมากันเยอะจริงแล้วมันกำลังจะโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะไม่มันไม่เอาเรา เราโดน slow จากใครก็ไม่รู้โอ้ยโดนแปะทำไมมันแปะโป้งโดนกูวะ ในบรรดาหมู่คนมากมายนั้นทำไมถึงแปะโป้งโอ้โหโอ้โห <laughs> สุดยอดแม่งหนีกันทั่วหน้าทั่วตาเลยแม่งเอ้ยโอ้โหแม่งผมห้อยตะขอแล้วแบบว่ามันแฟดกันพึบพับเลยอะโอ้โหเมื่อกี้แม่งตอน ulti แม่งกะจะห้อยตะขอแล้วรวบมาตรง ulti โอ้โหแม่งก็แฟดหนีกันสุดยอดไปเลยว่ะอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 ยังอย่านะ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 เราอยู่นะถึงเราจะอยู่แต่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพื่อน <laughs> มันออกกันเยอะมากเลยอะตอนนี้อุ้ยไม่ไหวแล้วว่ะกลัว เฮ้ย เฮ้ยแม่งโอ้โอ้โอ้แม่งปาดาวกระจายไปตรงนู้นแล้วแล้วก็โอ้โหแม่งแท็กไม่โดนนะฮะนี้แต่จินเราฆ่าได้นะครับสุดยอดไปเลยเมื่อกี้แม่งผมทำอะไรโดนบ้างวะโอเคเรามีส่วนร่วมในการฆ่าโอโรจินะครับอันนี้นะฮะ นี่ปล่อย creep บนเลยนะครับนี้นะฮะได้ดันชัวร์ได้ดันชัวร์นี้ โอ้ยน้องเขาแฟดไปแล้วอะ โอ้ยทำไมมันมีแฟดกันทุกตัวเลยหรือยังไงวะกูเข้าไปไม่ถึงใครเลยสักคนเดียว เออ ชึบ ชึบชึบชึบเรียบร้อยนะฮะนี้เอ้ยได้ combo ในฝันเราแล้ว <laughs> ตีบ้านตีบ้านฮึบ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 ยังไง ชึบโอ้ยแม่งโอ้โหเสือกปลาเรากระจายไปฝั่งนู้น ตายไหมตายเหอะของเราแล้วเออเยี่ยม <laughs> กดมั่วซั่วได้อีกอันนี้ผมขอสร้างบ้านได้ไหมรอบนี้ สร้างบ้านขึ้นมาโชะเรียบร้อยมาบ้านกูมาแล้วเรามีป้อมสู้อยู่หน้าบ้านแล้วครับอันนี้นะเดี๋ยวก่อนจินไว้จินโดนจินโดนเรามัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เพื่อนตายไปแล้วอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้แม่งจะสไลด์ไปหาเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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  <laughs> อย่าอย่าอิบารากิอย่าอย่าอย่ากูบอกว่าอย่าไงเฮ้ยอุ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 ้ยยังไงยังไงยังไงมันยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่อันนี้ <laughs> นี่ตีปังเดี๋ยวยังไงเฮ้อมันมาแล้วมันมาถึงขั้นนี้แล้วเฮ้ยอย่าขอโทษเพื่อนยังไง อุ้ยห้อยตะขอไปอย่างนี้ บึ๊บบับบับ <laughs> โอ้แม่งอย่างลุ้นเมื่อกี้แต่ว่าฝั่งนู้นก็ไม่ยอมแพ้นะเออสุดยอดว่ะแม่งนับถือใจมากเลยอะ เฮ้ยชึบ ชึบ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 ยังไง combo ในฝันของเรานั้นเอาดิมั่วกูมั่วอยู่ตอนนี้กูเก็บอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมาแล้วเราได้แล้วเฮ้ยเราได้แล้ว <laughs> อุ้ยเอาว่าได้ค่าได้คิวกับเขาเอาว่าผลงานชิ้นนี้นั้น end กันเถอะนะอันเนี้ยผม end แล้วผม end แล้วผม end แล้ว <laughs> เดี๋ยวเกมพลิกเดี๋ยวเกมพลิกตอนนี้ได้เล่นหน่อยนะครับนะทีมดีด้วยแหละนะครับอันนี้ไม่พีเหรอนี่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเอา add เพื่อนไปเฉยล่าสุดอันนี้เอาจริงๆแบบสารภาพเลยนะคุณผู้ชมผมเล่นไม่เป็นนะครับเนี่ยนะผมกดมั่วนะทุกอย่างอ่ะสำหรับคนที่เล่นฟูริเป็นก็น่าจะรู้นะผมนะผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะฮะโดยรวมทีมเราได้ด้วยแหละนะครับผมก็เลยเล่นได้นะครับอันนี้นะฮะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับตัวละครฟูรินะผมนะน้องนินจาทานุกินะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครตัวนี้กันนะครับผมปีศาจที่ทรงพลังมากในตำนานนามว่าฟูริเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งอยู่ยงคงกระพันแม้จะถูกทำร้ายจนเลือดนองพื้นน้ำลายฟูมปากแค่เพียงลมพัดผ่านก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งที่ฟูริหนุ่มและชิกิงามิหลายตัวได้รับคำสั่งจากองค์เมียวจิให้ไปทำภารกิจมีคนบังเอิญชนตะเกียงน้ำมันเข้ามันล้มจนทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่นั่นเป็นหายนะที่รุนแรงมากทั้งมิตรและศัตรูต่างติดอยู่ในนั้นฟูริมองดูชิกิงามิและศัตรูตายในทะเลเพลิงต่อหน้าต่อตาในตอนที่องค์เมียวจิคิดว่าภารกิจล้มเหลวแล้วฟูริกลับแบกศพของศัตรูเดินออกมาจากกองไฟตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฟูริได้กลายเป็นชิกิงามิที่โด่งดังที่สุดในเกียวโตพร้อมกับคำไหว้วานที่ตามมาอีกมากมายไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายมากเพียงใดเขาก็สามารถรอดพ้นออกมาได้ไม่ว่าภารกิจจะยากแค่ไหนเขาก็สามารถทำให้สำเร็จได้เขาก็คือฟูริชิกิงามิในตำนานที่ถูกขนานนามว่านักฆ่าอันดับหนึ่งแห่งเฮอังเกียวตำนานเช่นนี้เจ้าก็เชื่อหรือจะมีผู้ที่อัศจรรย์เช่นนี้ในโลกได้อย่างไรกันถ้าข้าอยู่ยงคงกระพันจริงแล้วก็คงไม่ต้องทุกข์ทรมานเช่นนี้หรอกทั้งหมดนี่เป็นเรื่องโกหกขององค์เมียวจินะข้าไม่มีเวลาสนใจสหายที่กำลังจะตายเพราะกำลังหาทางหนีออกจากกองเพลิงหรอกองค์เมียวจิกลัวทุกคนรู้ว่าชิกิงามิของเขาขี้ขลาดจึงสร้างเรื่องโกหกนี้ขึ้นมาบอกว่าข้าคือนักฆ่าที่ไม่มีวันตายส่วนศพของศัตรูมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดตอนนั้นน่ะข้าหนีไปหาที่ปลอดภัยเห็นผู้ชายคนนั้นนอนอยู่บนพื้นพอดีและยังมีลมหายใจข้าก็แค่ต้องการจะช่วยเขาเท่านั้นแต่พอกลับออกมาเจอฝูงชนเขาก็ตายไปเสียแล้วเรื่องราวหลังจากนั้นน่ะเจ้าก็พอรู้แล้วองค์เมียวจีส่งข้าไปผจญภัยกับอันตรายนับครั้งไม่ถ้วนบังคับให้ข้าทำทุกวิถีทางเพื่อหลบหนีแต่ก็มีสิ่งแปลกๆที่ทำให้ข้าสำเร็จภารกิจได้อย่างราบรื่นเสมอจนข้ารู้สึกว่ามนุษย์ไม่สนใจเป้าหมายที่พวกเขาตั้งใจไว้แต่แรกพวกเขาแค่ต้องการดูว่าข้าจะรอดจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังเหล่านั้นได้ยังไงนักฆ่าอันดับหนึ่งแห่งเฮอังเกียวอะไรกันน่ะก็แค่คนขี้ขลาดตาขาวเท่านั้นแหละทำไมเรื่องราวถึงได้กลายเป็นแบบนี้กันได้นะเจ้าไม่ละอายบ้างหรือไงที่ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้คำโกหกเหล่านั้นน่ะข้าไม่เหมาะที่จะเป็นนักฆ่าสักนิดเลยข้าโทษตัวเองมาตลอดจนได้มาเจอกับปีศาจทะเลฝีมือเก่งกาจนางทำให้ข้าเข้าใจ วิธีการทำตามหัวใจตัวเอง ฟูริเป็นเพียงผู้ที่ขี้ขลาดกลัวตาย แล้วยังไงเล่า ใช่ ความตายทำให้รู้สึกกลัว และก็ทำให้ข้ามีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ด้วย ครั้งนั้นคือภารกิจอันตรายเหมือนทุกครั้ง ข้าต้องผ่านกลไกอันตรายถึง 10 ด่าน เพื่อเข้าไปเอาสมบัติภายใน 15 นาที หากล้มเหลว ข้าก็จะถูกเข็มเงินนับพันทิ่มแทงจนตาย 15 นาทีกำลังผ่านไปในตอนนี้ หากต้องการถอยยังพอมีเวลา แต่ข้าที่รับรู้ถึงอันตรายทั้งหมด สัมผัสได้ถึงกลไกเพลิง หากถอยจะต้องอันตรายกว่าเดิมแน่นอน ในตอนที่ทุกคนกำลังกั้นหายใจ ข้าก็ทำลายประตูด่านสุดท้าย และหยิบสมบัติจากห้องกลไกมา เพราะเขาไม่มีทางคิด นักฆ่าที่ต้องพึ่งความเร็ว จะใส่ชุดเกราะเหล็กที่หนักอึ้ง เพียงเพราะว่าเขากลัวเข็มนับพันทิ่มแทงจนตาย เกราะเหล็กแม้จะสะเทือนกระดูกหลายแห่ง แต่ไม่ได้ทะลุมายังร่างกายของฟูริทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ก็ต้องรักษาชีวิตไว้ด้วย แม้ข้าจะอ่อนแอ แต่ก็ยึดมั่นในเส้นทางนี้จนถึงที่สุดก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 118 นะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันด้วยนะผมนะที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของเรานะครับและต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะผมนะสำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมนะที่ต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่ยังคอย support กันอยู่นะครับไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม